สวัสดีครับ วันนี้พบกับตั้มรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยครับผมวันนี้นะฮะ สงกรานต์เดือนแห่งสงกรานต์มหาสงกรานต์นะครับเมษายน อากาศแบบร้อนๆกันเลยนะฮะ วันนี้ มีของ สวยๆราคาไม่แพงมานำเสนอเลย อ่ะ ดูที่ตัวรถเลยเป็น Hyundai H1 Hyundai H1 Deluxe นะครับปี 2012 นะฮะ Hyundai H1 Deluxe ปี 2012 นะครับผม นะฮะ ตัวนี้เครื่อง A2 นะครับอ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากมาดูที่ตัวรถเลยตัวรถสีนะฮะสีสันเดิมนะครับรถสวยกริปทั้งคันนะฮะสีเรียกว่าเงาตาแตกเลยครับผม ฮะ ตัวนี้นะครับ ภายในเดิมเป็นเบาะหนังนะครับผมเดิมเป็นเบาะหนังนะฮะ เบาะหนังสีครีมทั้งคันนะครับผมตามเดิมที่เราเคย ให้ดูมาแล้วตัวนี้ภายในด้านหลังเป็น11ที่นั่งนะครับ11ที่นั่งจากโรงงานนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตพับเบาะโชว์หน่อย ตัวนี้นะครับเบาะแถวที่2นะครับสามารถหมุนได้360องศานะครับผม ปึ๊บ โอเค ร้อนดีจริงๆนะฮะเมษาเนี่ยฮะตัวที่2แถวที่2ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับผมหมุนได้360องศาทีเนี้ยในการที่ใช้3เบาะ360องศาเนี่ยก็คือจริงๆอย่างที่บอก มันก็นั่งได้ถ้าคนที่ถนัดนะฮะแต่ถ้านั่งยาวๆเนี่ยอาจจะทำให้เวียนหัวได้เพราะนั่งหันหลังให้กับคนขับเนี่ย ผมว่าเมารถอะด้วยประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผมจริงๆก็ไว้สำหรับแถวที่3นะครับนั่งเหยียดขา มาวางไว้ตรงนี้ก็คือนอนยาวๆแหละฮะนอนยาวๆเลย หรือว่าเวลาจอดปิกนิกนะครับเวลาจอดปิกนิกแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยหันหน้าเข้าหากันตั้งโต๊ะกินข้าวอะไรได้นะฮะสะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม มาดูที่ด้านหลังรถกันครับผม ด้านหลังรถนะครับตัวนี้บ่งบอกความเป็น Hyundai H1 Deluxe หรือ Deluxe นะครับบางท่านก็เรียก Deluxe ที่จากที่ศูนย์นะฮะบางท่านก็เรียก Deluxe นะครับเรียกได้ทั้งสองแบบไม่ผิดนะครับผม ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอย4จุดนะครับเซ็นเซอร์1 2 3 4เซ็นเซอร์ถอย4จุดกล้องถอย1ตัวนะครับ ด้านท้ายนะครับค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะฮะ น็อตเดิมสวยนะครับรถสวย เนี่ยฮะเบาะด้านหลังนะครับสามารถเลื่อนเนี่ยฮะพับด้านก้น ตัวนี้พับก้นนะครับ พับก้นให้ได้จากที่มันตั้งฉากนี้พับขึ้นมาปุ๊บในลักษณะนี้นะครับจะได้พื้นที่ของการเลื่อนเบาะ เนี่ยฮะไปเยอะเลยสามารถตั้งกระเป๋าแบบ30 นิ้ว1 2 3 4 5 5 6 ใบอะครับผมสบายๆนะครับผม ไว้สำหรับเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ย ความจุด้านท้ายนะครับในขณะถ้าเลื่อนเบาะไปเนี่ย ประมาณ400 ลิตรโดยประมาณแต่ถ้าเป็น บางท่านเนี่ยถอดเบาะท้ายออกเลย ถอดเบาะท้ายออกเลยนะครับก็โดยการที่ถอดน็อต4ตัวตัวเนี่ย ด้านหลัง2ตัวนะฮะอยู่ใต้ฝาปิดนะครับด้านหน้า2ตัวถอดปุ๊บแล้วยกลงเลย ก็ได้ความจุอยู่ประมาณสัก700 ลิตรนะฮะ700 ลิตรก็โอ้โหเหลือเฟือ เหลือเฟือขนไปได้ทั้งครอบครัวฮะโอเค มาดูด้านข้างนี้ข้างซ้ายกัน รถนะครับ เป็นยางใหม่นะครับปี24เลยนะฮะเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับผมเป็นยาง Bridgestone นะฮะปี24นะครับยางใหม่ก็คือใช้ไปยาวๆครับผม มาดูด้านซ้ายกันนะครับภายในเรียบร้อยรถสวยสะอาดนะฮะ นะครับผม รถเรียบร้อยจริงๆอยากจะนำเสนอเพื่อนๆแหละครับผม เนี่ยฮะมาดูในส่วนของคอกพิทผู้โดยสารกันนะครับ มา ตัวนี้นะครับก็ นี้ก็มีพวกพรบพวกอะไรอยู่ติดรถมานะครับผม ประวัติศูนย์เช็คมาแล้วนะครับตัวนี้ รู้สึก book service ไม่อยู่นะครับผม book service หายแต่ประวัติศูนย์เช็คให้เรียบร้อย แอร์นะครับจะเป็นแอร์ระบบ manual นะครับผมตัวนี้ปรับ1 2 3 4นะครับ เนี่ยฮะ manual ตัวนี้จะปรับแอร์ด้านหลังนะครับผม ปรับแอร์ด้านหลัง โอเคเก๊ะมี2ตัวแอร์แบ็กมี2ใบนะครับผมด้านผู้โดยสารกับด้านคนขับนะครับผม มา โอเคเดี๋ยวลืมปิด เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับผม ห้องเครื่องสวยๆเลยคันนี้นะครับ เนี่ยฮะห้องเครื่องเดิมนะครับผมรถสวยนะฮะซอกเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับผม ฝากระโปรงไม่มีรอยน็อตถอดนะครับแก้มสวยพับในสวยนะครับผมทั้งซ้ายและขวานะฮะ ตัวนี้จริงๆอย่างที่บอกฮะพอดี ผมขูด กระแทกทำความสะอาดแรงไปนิดนึงเลยทำให้ สียางซิลิโคนตรงนี้หลุดไปนิดนึงแต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานแล้วก็คือว่ามันทำบางคนบอกอาจจะดูว่าสงสัยว่าเอ้ยรถมันไม่เดิมหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ฮะผมบอกได้เลยว่ามันเป็นฝีมือผมเองกระแทกแรงไปนิดนึงนะฮะ ซุ้มล้อเดิมโช้คเดิมนะครับผมนะฮะทีนี้จุดสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรถฮุนไดนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ A2 นะฮะ เนี่ยครับผม A2 TQPU เขียนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เครื่องยนต์ A2 นี่นะฮะจะอยู่ที่ 175 แรงม้านะครับ 175 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 441 นิวตันเมตร ถ้าเป็นเครื่องยนต์ A1 จะอยู่ที่ 174 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 390 นิวตันเมตร ก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ ส่วนมากก็เพื่อนๆและผู้ใช้ปัจจุบันก็จะหาเป็นเครื่อง A2 ซะส่วนใหญ่ ตัวนี้ A2 จะได้เป็นพัดลมไฟฟ้า พัดลมไฟฟ้าที่อยู่หน้าเครื่องนะฮะ แต่ถ้าเป็น A1 จะเป็นพัดลมหน้าเครื่องเลย ติดกับตัวเครื่องนะฮะ โอ้ยวันนี้เราพูดเยอะเหมือนจะหายใจไม่ทัน <laughs> อากาศมันร้อนจริงๆ อากาศค่อนข้างปิด เดี๋ยวเรามาดูที่ cockpit คนขับกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถเลยนะฮะ ขอแอร์หน่อย ขอแอร์หน่อยครับ อ๋อจอเดิมนะครับ ขึ้นมาเป็นหน้าจอฮุนไดนะครับผม นะฮะคันนี้เลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 162,000 นะครับ 162,000 นะฮะ จอเนี่ยก็จะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผม ปรับ เสียงเพิ่มเปลี่ยนช่องนะครับนะฮะ จอก็เป็นจอนี่ส่วนจอเพดานนะครับ จอเพดานก็ตัวนี้ติดตั้งใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะจอเดิมของ Hyundai H1 ส่วนใหญ่นะครับ ด้วยอายุมันนะฮะเสียทุกคันเสียทุกคันที่พูดตรงๆเลย ตัวนี้เล่น USB นะครับ เล่นภาพเสียงเล่นเพลงผ่าน USB นะฮะเป็นช่องเสียบ USB ตัวนี้เป็นช่องเสียบสำหรับชาร์จนะฮะตัวนี้เล่นมัลติมีเดียนะครับผม ระบบเกียร์นะครับ เป็นระบบเกียร์ automatic นะครับผมตัวนี้นะฮะถ้าเราเลื่อน ระบบเกียร์สามารถผลักมาทางปึ๊บ บวกลบเนี่ยจะเป็น manual ทันทีเลย ตัวนี้แนะนำข้อบางคนเขาบอกว่าใช้ไปทำไมเกียร์ H1 จะมีปัญหาไหมหรืออะไรไหมจริงๆอย่างที่บอกครับ เกียร์ Hyundai H1 เนี่ย จริงๆเป็นเกียร์ที่ทนมากจริงๆเกียร์ตัวเนี้ย เป็นเกียร์ตัวเดียวกับของLexus เกียร์ของ Lexus นะฮะตัว 430 นะครับ จริงๆแล้ว ตัว torque ตัวอะไรเนี่ย จริงๆหาได้ง่ายดูแลรักษาไม่ยากนะครับแต่อย่างที่บอกครับบางคนใช้ไป torque ไหม้ เกียร์มีปัญหาจริงๆอย่างที่บอกครับเวลาขึ้นเขาหรือเราใช้แรงบิดสูงๆเนี่ยเวลา ลากเขายาวๆเนี่ยควรจะใช้เปลี่ยนมาเป็น manual เพื่อจะให้เกียร์มัน เปลี่ยนโดยลักษณะเหมือน engine brake ไปในตัวด้วยถ้าเราใช้ torque ของเกียร์อย่างเดียวเนี่ยมันอาจทำให้ torque ไหม้ได้นะครับในเวลาที่เราใช้งานขึ้นเขาลงห้วยหนักๆนะฮะ ก็คืออย่างที่บอกอันนี้เคยคุยกับวิศวกรของฮุนไดมาจริงๆเลยก็คือว่าควรจะวิธีการดูแลรักษาจริงๆเราเปลี่ยนมาใช้ manual มามั่งเวลาที่เราเดินทางขึ้นเขาอะไรก็แล้วแต่นะฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนะครับผม รถสมบูรณ์ครับ จริงๆ อย่างที่บอกตั้มรถบ้านก็การันตีอยู่แล้วตัวนี้นะฮะเป็นชุดแต่ง minor change ลืมบอกไปเลย เนี่ยฮะมีสเกิร์ตข้างกันชนหน้าหลังนะครับ เป็นชุดแต่ง minor change มา เรียกว่าสวยฮะสวยพร้อมใช้นะครับผม คันนี้เหลากันมาเยอะแล้วนะฮะเหลากันมาเยอะแล้ว Hyundai H1 ปี 12 แท้นะครับ คันนี้รถสวยเล่มมือเดียวออกห้างซื้อเงินสดมาเลยนะครับผม นะฮะ ขายไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 539,000 ฟังไม่ผิดครับ 539,000 บาทนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มีบริการให้นะครับผม จริงๆอย่างที่บอกครับ ใจเขาใจเราฮะซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับผมนะฮะ จริงๆอย่างที่บอกสนใจคันนี้นะครับ โทรหาตั้มรถบ้านได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0863175800 ฟังอีกครั้งนะครับ 0863175800 นะฮะคิดถึงฮุนไดคิดถึงตั้มรถบ้านเลยนะครับผม นะฮะรบกวนนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องรถดี Channel ด้วยนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับผมเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แนะนำติชมกันได้นะครับผมนะฮะ อย่างที่บอกกว่าจะสรรหารถมาหนึ่งคันเนี่ย เราตั้งใจตั้งใจตั้งใจทำรถดีๆ ผลิตรถดีๆ มาขายให้กับเพื่อนๆลูกค้านะฮะแฟนคลับนะครับผมที่สนใจนะฮะ โอเค ยังไงฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ Hyundai H1 ปี 2012 นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ